เจ๊
ไหนน้ำอ่ะ ดูดดิล่ะ อร่อยไหมกระชงอร่อยไหมนะ กระชงอร่อยไหมอร่อยเหมือนเมื่อวานไหม อร่อยเหมือนเมื่อวานนี่ เออ เอาฮอทดอกใหม่ไหมล่ะ ไม่เอาแล้วอิ่มแล้ว แล้วตุ๊กตาเยลลี่อ่ะอยู่ไหน ตุ๊กตาเยลลี่ไหน ไม่เห็นมีวะ นี่ ตุ๊กตาเยลลี่มันกินอร่อยไหมเนี่ย เอ้า
มันหนูเจ๋นะ
นะ
หนูเจ๋นะ
แกะไงล่ะมาแกะให้
เจ๋ตัวนี้
อึ๊บโอ้ย แกะยากแท้วะ ของแท้ละของแท้แท้วะ
โอ้ย
แกะยากแกะยากแท้วะ เอา เออแซ่บบ่ตาถามมาแซ่บบ่ ตาถามมาแซ่บบ่เยลลี่อ่ะ โอ้ยฮะหลาน โอ้ไม่ต้องลอกหมดลอกกินแค่นั้นแหละเอาไปปิดมันหมด มากินดูดิชิมดูดิอร่อยไหม อร่อย หันหน้ามาเรา <laughs> ย้อยเลย <coughs> หันหน้า
มัน หนูตัวเจ๋
ย้อยศอกเลยเนี่ยย้อยศอกเลยเนี่ย สูบน้ำให้หมดเออ มันมีรสชาติเป็นยังไงมั่ง
ไม่โจ
มีรสชาติเป็นไงมั่ง
ไม่โจ
อร่อยเปรี้ยวๆเอากัดเยลลี่มันดิล่ะ กัดเยลลี่มันที่อร่อยไหมโอ้ย้อยหมดแล้ว เธอในใช้ตังเปลืองนะเนี่ย เธอในใช้ตังเปลืองนะเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็25 บาทแล้วก็ ฮอทดอกอีก20 บาท แล้วอันนี้อีกเป็นเท่าไหร่เธอใช้ตังเปลืองไหมเนี่ย ใช้ตังเปลืองไหม เปลือง รู้ตัวเองด้วยตอนเช้าก็ใช้เปลืองใช่ไหม แม่จ๋าซื้อให้อีกโอ้ยตัวน้อยๆใช้ตังเป็นร้อยกว่าเว้ย ใช้ตังเป็นร้อยกว่าต่อมือเว้ย มันต้องหาเงินเก่งๆแล้ว เอากินดีๆมันโดดหนีวะนั่นน่ะ เอาบ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย